เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่าถ้าเกิด AI มองเห็นโลกได้เหมือนที่เราเห็น ไม่ใช่แค่เห็นเป็นจุดสีๆหรือพิกเซลนะ แต่เข้าใจไปถึงคอนเซปต์หรือแนวคิดของสิ่งต่างๆ เลย ก็นั่นแหละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง SAM 3 โมเดลที่อาจจะทำให้ภาพในจินตนาการที่ว่าเนี่ยกลายเป็นจริงขึ้นมา
โอเคครับ มาเริ่มกันด้วยโจทย์ง่ายๆกันก่อนเลย ลองดูภาพนี้นะครับ คำสั่งก็คือ หาอาคารหลังเล็กสีขาวให้เจอ เป็นไงครับ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมล่ะสำหรับคนเรานี่สบายมาก
แต่ไอ้โจทย์ง่ายๆ เมื่อกี้เนี่ยแหละครับ ที่เราหาเจอกันในเสี้ยววินาทีเนี่ย รู้ไหมครับว่ามันคือความท้าทายที่ใหญ่มากๆสำหรับ AI เลยนะ คืออะไรที่มันดูเป็นเรื่องปกติสำหรับเราอะครับ อย่างการเข้าใจอะไรที่มันคลุมเครือเครือหรือต้องตีความเนี่ยแหละ กลับกลายเป็นกำแพงใหญ่ที่ปัญญาประดิษฐ์ข้ามไปได้ยากมาตลอดเลย
โอเค ปัญหาหลักๆ เลยเนี่ยมันก็คือเรื่องของความคลุมเครือนี่แหละครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าทำไมคำสั่งง่ายๆ ถึงกลายเป็นเรื่องปวดหัวสำหรับ AI คือมันเต็มไปด้วยกับดักเลยนะครับ อย่างแรกเลย ความเป็นอัตวิสัยคำว่าเล็กเนี่ยมันเล็กแค่ไหนล่ะครับ เทียบกับอะไร แล้วก็มีความคลุมเครือเรื่องขอบเขตอีกคำว่าอาคารนี่นับรวมไอ้โครงไม้เลื้อยข้างๆ หรือหลังคาด้วยหรือเปล่า แล้วก็เรื่องบริบทอีกนะ นี่มันคือตึกหลังเดียวหรือว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของพื้นที่ใหญ่ๆ นี่ยังไม่นับคำที่มันมีหลายความหมายอีกนะ อย่างคำว่า mouse ที่เป็นได้ทั้งหนูแล้วก็ mouse คอมพิวเตอร์ เห็นไหมครับว่าเรื่องพวกนี้แหละ ที่ทำให้โมเดล AI รุ่นก่อนๆเนี่ยสับสนกันมาตลอด
และนี่แหละครับ คือจุดที่พระเอกของเราอย่าง SAM 3 9 ก้าวเข้ามา มันถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับความท้าทายนี้ โดยเฉพาะเลย
ภารกิจใหม่ที่ว่านี้ก็คือ Promptable Concept Segmentation หรือ PCS ชื่ออาจจะดูหรูนะครับ แต่คอนเซปต์จริง ๆ แล้วเนี่ยง่ายมาก ก็คือเราแค่โยนรูปภาพหรือวิดีโอเข้าไป พร้อมกับคำสั่งสั้น ๆ อย่างเช่นคำว่า penguin จากนั้นหน้าที่ของ AI ก็คือไปหา ไปแบ่งส่วนแล้วก็ติดตามเพนกวินทุกตัวที่อยู่ในภาพนั้นให้ได้ ไม่ใช่แค่หานะครับ แต่ต้องวาดขอบเขตของแต่ละตัวออกมาเป๊ะๆเลย อ่ะ งั้นเรามาลองดูการทำงานของมันจริง ๆ กันดีกว่าครับ สมมติเรามีภาพนี้ แล้วเราก็ให้คำสั่งไปง่าย ๆ เลย แค่คำเดียว
เพนกวิน และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ โอ้โห ดูสิครับ SAM 3 ไม่ใช่แค่หาเพนกวินเจอ แต่ยังแยกเพนกวินทุกตัวออกจากกันได้หมดเลย แถมยังล้อมกรอบแต่ละตัวได้แบบเป๊ะมากๆ นี่แหละครับ คือพลังของการแบ่งส่วนตามแนวคิดที่ว่า สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ
แล้วอะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลังความสามารถสุดเทพนี้ล่ะ มันทำได้ยังไงกัน จริงๆ แล้วมันมีส่วนประกอบสำคัญอยู่ 2 อย่างครับ ก็คือเรื่องของข้อมูลกับการออกแบบ
เรามาดูส่วนแรกกันก่อน นั่นก็คือกลไกการสร้างข้อมูลสำหรับฝึก AI ที่ต้องบอกเลยว่ามันใหญ่และฉลาดมาก
คือหัวใจของมันเนี่ยคือการสร้างชุดข้อมูลที่ทั้งใหญ่ และมีคุณภาพสูงมากๆครับ โดยเขาใช้กระบวนการ 4 ขั้นตอนที่ฉลาดสุดๆเลย ขั้นแรกเนี่ยเขาให้มนุษย์คอยตรวจสอบงานที่ AI ทำในเบื้องต้นก่อน จากนั้นในขั้นที่ 2 ก็ให้มนุษย์กับ AI ทำงานร่วมกันเป็นทีมเลย เพื่อขัดเกลาข้อมูลให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก พอข้อมูลเริ่มนิ่งแล้ว ขั้นที่ 3 ก็คือการสเกลครับ คือให้ AI ไปลุยหาข้อมูลที่มันยากๆ ท้าทายขึ้นไปอีกในหลาย ๆ หมวดหมู่ และสุดท้ายก็ขยายกระบวนการทั้งหมดเนี่ยไปที่วิดีโอ เพื่อสอนให้มันติดตามวัตถุในฉากที่ซับซ้อนได้ แล้วขนาดของข้อมูลนี้คือมันใหญ่แบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เอาแค่ขั้นตอนการขยายสเกลอย่างเดียวนะ เขาเพิ่มข้อมูลเข้าไปถึง 19.5 ล้านคู่รูปภาพและแนวคิด ย้ำว่า 19.5 ล้านนะครับ เยอะมากจริง ๆ
โอเค นั่นคือเรื่องของข้อมูลนะครับ ส่วนเคล็ดลับอย่างที่ 2 ก็คือการออกแบบที่ฉลาดมาก ๆ ที่เรียกว่า Presence Token
ไอเดียนี้เจ๋งมากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ โมเดล AI รุ่นเก่าๆ เนี่ยจะออกแนวใจร้อนหน่อย คือพอเราสั่งให้หาสมมุติว่าหาแมว มันก็จะรีบชี้เลยว่าแมวอยู่นี่นี่นี่ ทั้งๆที่ในภาพอาจจะไม่มีแมวอยู่เลยก็ได้ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดข้อผิดพลาดเยอะมาก แต่ SAM 3 ที่มี Presence Token เนี่ย มันฉลาดกว่านั้นครับ มันจะถอยมาหนึ่งก้าวก่อนที่มันจะพยายามหาว่าวัตถุอยู่ตรงไหน มันจะถามคำถามง่ายๆก่อนว่า เดี๋ยวนะ วัตถุที่ว่าเนี่ย มันมีอยู่ในภาพนี้จริงหรือเปล่า แค่การแยกคำถามว่ามีไหม ออกจากคำถามว่าอยู่ไหนเนี่ยแหละครับ มันช่วยเพิ่มความแม่นยำขึ้นมาแบบมหาศาลเลย
เอาละครับ ทฤษฎีฟังดูดีมาก แต่พอเอาไปใช้งานจริงแล้วประสิทธิภาพของ SAM 3 มันจะเจ๋งแค่ไหนกันนะ เมื่อเทียบกับโมเดลอื่น ๆ หรือแม้แต่กับคนเราเอง
ก็อย่างที่เห็นในตัวอย่างพวกนี้เลยครับ มันไม่ได้เก่งแค่กับภาพง่ายๆนะ แต่สามารถจัดการกับคำสั่งที่ซับซ้อนมากๆได้เลย อย่างเช่น รถ Plymouth Barracuda ปี 1973 สีส้มสด หรือแม้แต่ในฉากที่มันรกมากๆ วุ่นวายสุดๆ แบบนี้ มันก็ยังสามารถแยกแยะวัตถุแต่ละชิ้นออกมาได้อย่างแม่นยำ ต้องบอกว่าน่าทึ่งจริงๆ ครับ
แล้วตัวเลขมันก็ฟ้องอยู่ครับ ตารางนี้ใช้คะแนนที่เรียกว่า CGF1 เป็นตัววัดผล ลองดูความแตกต่างสิครับ โมเดลรุ่นก่อนๆ อย่าง Dino X หรือ Gemini เนี่ยคะแนนอยู่ที่ 29 กับ 18 แต่พอมาเป็น SAM 3 กระโดดขึ้นไปถึง 65 เลยครับ นี่คือการพัฒนาแบบก้าวกระโดดของจริง และที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นก็คือ มันกำลังขยับเข้าไปใกล้เคียงกับประสิทธิภาพของมนุษย์ที่อยู่ในช่วง 74-84 มากขึ้นเรื่อยๆ แล้ว ช่องว่างมันกำลังลดลงและลดลงเร็วมากด้วย
และทั้งหมดนี้มันจะพาเราไปสู่อนาคตแบบไหนกันล่ะครับ ก้าวต่อไปคืออะไร
ในงานวิจัยเขาบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า SAM 3 เนี่ยมันไม่ใช่แค่เครื่องมือเจ๋งๆสำหรับวาดกรอบวัตถุนะ แต่ส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือ เราสามารถเอามันไปรวมกับพวก Multimodal Large Language Model หรือ MLLM ได้โดยตรงเลย พวก AI ที่เป็นเหมือนสมองกลขนาดใหญ่อย่าง GPT นั่นแหละครับ
แล้วพอเอามารวมกันเท่านั้นแหละ ความเป็นไปได้มันจะเปิดกว้างแบบมหาศาลเลย หมายความว่า AI จะไม่ได้เข้าใจแค่คำสั่งง่ายๆ อย่างรถยนต์อีกต่อไป แต่เมื่อเรารวมความสามารถในการมองเห็นของ SAM 3 เข้ากับการใช้เหตุผลของ LLM เราอาจจะถามคำถามที่ซับซ้อนกว่านั้นได้ อย่างเช่น หารถคันที่มีแนวโน้มน้อยที่สุดที่จะถูกใช้งาน โอ้โห แบบนี้มันต้องใช้การคิดอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ และนี่แหละคืออนาคตที่ SAM 3 กำลังจะทำให้มันเป็นไปได้
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ SAM 3 นะครับ ซึ่งมันก็พาเรามาถึงจุดที่น่าคิดมาก ๆ เลยว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องของการมองเห็นแค่พิกเซลอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการสอนให้ AI เข้าใจแนวคิดจริง ๆ และมันก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าสนใจมาก ให้เราไปขบคิดกันต่อครับว่า ในเมื่อตอนนี้เรามีเครื่องมือที่จะสอนให้ AI มองเห็นและเข้าใจแนวคิดที่ทั้งซับซ้อนและคลุมเครือได้แล้ว แนวคิดต่อไปที่เราอยากจะสอนให้มันค้นหาให้เจอ คืออะไรกันล่ะครับ